ณ หมู่บ้านเล็กๆ มีเด็กชายชื่อน้อยเขาเติบโตมาในครอบครัวที่ยากจน แต่ใจของน้อยนั้นเปี่ยมไปด้วยความหวังและความฝัน เขาใฝ่ฝันอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้ วันหนึ่งขณะที่น้อยกำลังช่วยพ่อแม่ทำงานอยู่ที่ไร่ ก็มีเด็กกลุ่มหนึ่งจากหมู่บ้านข้างเคียงมาเยาะเย้ยถากถางน้อยและครอบครัวเรื่องความจน น้อยรู้สึกเจ็บปวดมาก แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้เขากำหมัดแน่นและตั้งปณิธานว่าจะต้องทำให้ชีวิตของตนเองและครอบครัวดีขึ้นให้ได้ น้อยใช้เวลาว่างศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม เขาอ่านหนังสือทุกเล่มที่หาได้ ทั้งหนังสือเรียนและหนังสือที่เกี่ยวกับการทำมาหากิน น้อยยังสังเกตพฤติกรรมของคนรอบข้างและเรียนรู้จากประสบการณ์ของผู้อื่น ด้วยความขยันและอดทนน้อยค้นพบว่าพืชชนิดหนึ่งที่ปลูกในไร่ของเขาสามารถนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าสูงได้ เขาจึงนำความรู้ที่ได้มาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ และไม่นานผลิตภัณฑ์ของเขาก็ได้รับความนิยมอย่างมาก จากคนจนน้อยกลายเป็นเศรษฐีที่ประสบความสำเร็จ แต่เขาก็ไม่เคยลืมความยากลำบากในอดีต น้อยนำเงินส่วนหนึ่งไปช่วยเหลือคนในชุมชนและสร้างโรงเรียนให้เด็กๆได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียน ความยากจนไม่ใช่สิ่งที่น่าอาย แต่ความไม่พยายามต่างหากที่น่ากลัว ความสำเร็จเกิดขึ้นได้จากความพยายามอย่างไม่หยุดยั้ง ความรู้คืออำนาจและการแบ่งปันทำให้ชีวิตมีความสุขยิ่งขึ้น คุณได้แรงบันดาลใจอะไรจากเรื่องนี้บ้าง?